อิหร่านชิงเอกสารลับมอสซาดเปิดพิกัดนิวเคลียร์ชัดพร้อมซัดแหลกวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกมีเรื่องช็อกนะคะสำหรับอิสราเอลเซอร์ไพรส์กันไปทั่วเลยเอสมาเอลคาเตบรัฐมนตรีข่าวกรองของอิหร่านออกมาเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์นี้แหละบอกว่าหน่วยข่าวกรองอิหร่านได้รับข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์การปฏิบัติการและฐานลับขีปนาวุธนิวเคลียร์จำนวนนับพันหน้าของอิสราเอลทำไมจะไม่ช็อกล่ะคะที่ผ่านมามีแต่นาโต้และบอกว่ามีข้อมูลลับของรัสเซียแพร่ไปเป็นสองล้านฉบับแต่วันนี้อิหร่านก็เลยบอกเลยฉันได้มาเป็นพันหน้านะคาติบยังกล่าวอีกว่าปฏิบัติการที่ครอบคลุมและซับซ้อนที่จริงก็คือผลงาน spy ของอิหร่านนั่นละค่ะที่เอาคืนอิสราเอลดำเนินการภายในดินแดนที่ยึดครองของอิสราเอลเพื่อถ่ายโอนข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ปฏิบัติการและวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ให้กับสาธารณรัฐอิสลามนั่นก็คือข้อมูลด้านลับอะได้ดำเนินการมาแล้วแล้วค่อยๆทำคิดดูพันหน้านะไม่ใช่น้อยๆรวมทั้งวิดีโอด้วยเอกสารที่เราได้รับจากระบอบไซออนของอิสราเอลมีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลลับสุดยอดโรงงานนิวเคลียร์ของพวกเขาคาติบได้กล่าวกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านชื่อย่อนะคะ ไอ อาร์ ไอ บี ไอ อาร์ ไอ บี หนึ่งวันหลังจากเปิดเผยและก็ให้สัมภาษณ์เลยเขากล่าวว่าเอกสารเนี้ยได้รับมาจากความช่วยเหลือผู้ให้ข้อมูลในพื้นที่และถูกส่งต่อไปยังอิหร่านภายใต้ความลับสุดยอดคือไม่ได้ทำแบบเคสเดียวคนเดียวนะคะแต่ทำกันต่อเนื่องมาใช้เวลาทีเดียวเอกสารบางส่วนจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเรียกว่าเปิดมาทีละหมัดเนี่ยช็อกกันไปนะคะแค่บอกว่าเอกสารลับอยู่ในมือแค่นี้ก็สั่นสะท้านนี่คราวนี้จะมาเปิดคนก็ต้องเงี่ยหูฟังอิสราเอลก็ต้องเงี่ยหูฟังที่ไหนบ้างที่จะโดนเปิดโปงแหล่งข่าวของอิหร่านเปิดเผยว่าปริมาณวัสดุมหาศาลและความจำเป็นที่ต้องขนส่งวัสดุที่เป็นความลับเหล่านี้เข้าสู่อิหร่าน มันต้องปิดข่าวกริบให้แน่ใจว่าจะไปถึงสถานที่ที่คุ้มครองของอิหร่านอย่างปลอดภัย พวกเขาให้ข้อสังเกตว่าเอกสารจำนวนมหาศาล พร้อมทั้งรูปภาพและวิดีโอด้วย แนบมาพร้อมกันเลย ต้องใช้เวลาตรวจสอบเวลานานมาก เพราะว่าไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของปลอม แหล่งข่าวยังเปิดเผยต่อไอริกนะคะ หรือสถานีวิทยุกระจายเสียงของอิหร่านว่าการจับกลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลที่ถูกกล่าวหาว่าให้บริการขายความลับแก่อิหร่านหรือเป็น spy ให้อิหร่านเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมีการขนส่งเอกสารออกจากดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองเรียบร้อยแล้ว มันจึงไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเจาะจงเนื้อหาต่างๆต่อสาธารณะในช่วงนี้ ตามแถลงการร่วมที่ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ อิสราเอลนั่นแหละออกมาแถลงจากตำรวจและก็หน่วยงานของซินแบด ซินแบดนี่เป็นหน่วยงานข่าวกรองนะคะโรยมิสราฮี อัลม็อกอาเทียส สองคนนะคะ ชายวัย ยี่สิบห้า ปี คนหนุ่มคนสาวจาก Nature ถูกควบคุมตัวในช่วงปลายเดือนเมษา ข้อหาปฏิบัติการภารกิจเป็น spy ให้อิหร่าน ก็ยังไม่แน่ชัดนะ ว่าดำเนินการอะไรโดยเฉพาะหรือไม่ เพราะอิสราเอลไม่ให้รายละเอียดนะคะ บอกแต่ว่าจับได้ ไม่มีรายละเอียดว่าเขาเกี่ยวข้องโดยตรงในปฏิบัติการโอนเอกสารเซตนี้หรือเปล่า เพราะว่าอิสราเอลยังคงปิดรายละเอียดนี้ วัตถุประสงค์วิธีการ เขาอ้างว่ามันเป็นข้อมูลด้านความมั่นคงและความปลอดภัย อีกด้านหนึ่งในบทความยอสซี่เมลแมนนะคะของ Economist เอ่อที่จริงเขาเปิดเผยตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละ ชื่อบทความฟังแล้วเสียดแทงใจอิสราเอลนะคะ เขาบอกว่าทำไมชาวยิวอิสราเอลจำนวนมาก จึงสอดส่องประเทศตัวเองช่วยให้อิหร่าน ก็คือทำไมคนยิวไปเป็น spy ให้อิหร่าน โอ้บทความอันนี้เนี่ยเสียดแทงใจคนอิสราเอลมาก จะช่วยให้เข้าใจถึงการมีส่วนร่วมของผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลในกิจกรรมจารกรรมของอิหร่านได้ดียิ่งขึ้น บทความนั้นเน้นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ของผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลที่ทำหน้าที่เป็นสายลับให้เตหะราน อย่าลืมว่าในแผ่นดินอิหร่านนี้มีรัฐ ซึ่งเป็นชาวยิวนะคะ อยู่จำนวนมาก และไม่เคยมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนว่าต่อต้านรัฐบาลอิหร่านเลย ต่างกับคนอิหร่านด้วยกันด้วยซ้ำ แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าผลสำรวจของสื่อใหญ่อิสราเอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการยึดปาเลสไตน์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ตามคัมภีร์ตามความเชื่อโตราของเขา ฉะนั้นมันสะท้อนว่ามีคนอิสราเอลที่รับไม่ได้กับการกระทำที่โหดร้ายของรัฐบาลตัวเอง แล้วก็คัดค้านต่อต้านรัฐบาลสุดโต่งชุดนี้ ทำไมมันจึงเพิ่มขึ้น มันต้องมีเหตุผลค่ะ แต่ไม่ได้เป็นกำลังหลัก ฉะนั้นความแตกร้าวภายใน มันเริ่มจากความคิดที่ไม่ตรงกัน และมันกำลังขยายไปสู่ action ตอนนี้ลามไปถึงฝ่ายการเมืองซึ่งพยายามเต็มที่เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะล้มสภาจริงหรือไม่ตามดูนะคะ เราจะนำรายงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือหนีทหารตอบโต้ต่อต้านไม่เข้าร่วมกองทัพอีก ทั้งเข้าร่วมชุมนุมประท้วงทั้งหนีญาติพี่น้องเต็มใจค่ะ เพราะว่าตัวอย่างที่ว่าแลกตัวประกันก็ไม่สนใจบางเคสเนี่ยยิงตัวประกันเสียอีกเหล่านี้เป็นต้น ความไม่ไว้วางใจการต่อต้านต่อรัฐบาลตัวเอง มันขยายวงมากขึ้นทุกที เมลแมนผู้เขียนบทความนี้นะคะ เขาอ้างว่าอดีตเจ้าหน้าที่ของชินแบต ชินแบตคือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะคะ เขาบอกว่าเราจำเป็นต้องยับยั้งคนอื่นๆ ที่ไม่ให้ความร่วมมือกับศัตรูตัวฉกาจของเราอย่างอิหร่าน ก่อนที่มันจะกลายเป็นโรคระบาดทั่วประเทศ แม้แต่หน่วยข่าวกรองก็รู้สึกตั้งข้อสังเกตนะคะ ปีที่แล้วก็รายงานไป เออประมาณ ยี่สิบสี่ คนมั้ง ตลอดปีที่จับได้ว่าเป็นคนยิวแต่เป็น spy ให้อิหร่าน ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน ติดคุกหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าอิสราเอลถนัดทรมานฝ่ายตรงข้ามซะด้วย ทุกวันนี้ก็ยังทรมานเชลยปาเลสไตน์ที่อยู่ในคุกตลอดเวลา รัฐมนตรีข่าวกรองของอิหร่านนะคะ ยังบอกอีกว่าเอกสารที่อิหร่านได้มา ให้ข้อมูลเชิงลึกที่มากขึ้นเกี่ยวกับสถานที่ลับศูนย์นิวเคลียร์ เขาแย้มมาว่าดิโมนาไง ที่บอกว่าเป็นศูนย์พลังงานสันติของอิสราเอลนั้น มันอยู่กลางทะเลทรายนาเกฟนั่น บอกรายละเอียดหมดเลยว่าที่จริงใต้ดินนั่นแหละเป็นฐานทัพลับ ติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ มีคุณสมบัติโครงสร้าง และข้อมูลจำเพาะของอุปกรณ์รวมทั้งรายละเอียดทางเทคนิค ที่มีประโยชน์ เปิดโปงข้อเท็จจริง หลายพันรายการ เขายกมาเคสเดียวนะคะ อีกไม่กี่วันเห็นว่าจะเปิดโปงว่ามันอยู่ที่ไหนกันบ้าง เงี่ยหูฟังกันทั้งฝั่งอิสราเอลสหรัฐและชาวปาเลสไตน์เองด้วย ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ อิสราเอลใช้ถ้อยคำรุนแรงมากขึ้นทุกวันเลย ขู่อิหร่านว่ายังไงก็ต้องโจมตีศูนย์นิวเคลียร์อิหร่าน สถานที่สันติโดยธรรมชาติตามการยืนยันของอิหร่านนะคะ ว่า ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่นั่นเป็นโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งร่วมกับรัสเซียและรัสเซียยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไป อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของหน่วยงานนิวเคลียร์สหประชาชาติด้วยนะคะ ไอ เอ อี เอ ออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่าการเพิ่มสมรรถนะของอิหร่านมีโอกาสสร้างนิวเคลียร์ อิหร่านก็ซัดกลับสิและของอิสราเอลนี่ล่ะก็คือการเปิดโปงข้อมูลนี้เปิดโปง ไอ เอ อี เอ ด้วยว่าคุณสองมาตรฐานกับอิหร่านนะไล่บี้ไล่จี้แต่อิสราเอลน่ะเห็นอยู่หลัดๆไม่พูดสักคำโครงการอาวุธลับนิวเคลียร์ของอิสราเอลทำให้ระบอบการปกครองพบว่า ตัวเองกำลังโดนเปิดโปงและมันก็เปราะบางนะคะความลับที่ปกปิดมานานกำลังถูกแฉ อิหร่านเปิดเผยแน่บอกรออีก สองสาม วันนะและอนาคตไม่แน่นอนเพราะแม่ทัพอิหร่านเตือนแรงว่าพิกัดชัดขนาดนี้อิหร่านพร้อมลุยอิสราเอลทันทีหากรุกรานศูนย์นิวเคลียร์ของประเทศเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ ศึกนิวเคลียร์ตะวันออกกลางยากเลี่ยงสหรัฐสั่งปิดสถานทูตอพยพมากันห้าชาติอาหรับเลยนะคะ หลังอิหร่านลั่นพร้อมรบสหรัฐอิสราเอลวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกมาอัปเดตสถานการณ์ระหว่างสหรัฐอิหร่านการเจรจานิวเคลียร์อิหร่านมันไปถึงไหนกันแล้วสรุปกันทุกฝ่ายนะคะถึงทางตันแล้วเพราะสหรัฐไม่รู้จะยื้อไปทางไหนประชุมกันมาห้ารอบไม่ได้อะไรเพิ่มเติมล่าสุดนี้ยืนยันอีกเหมือนเดิมอิหร่านต้องไม่มีนิวเคลียร์เป็นคำขาดเดียวกับที่อิสราเอลขู่อิหร่านทุกวันนะคะล่าสุดอเมริกาขู่อิหร่านอีกแล้วอย่างกร้าวหากไม่ยกเลิกนิวเคลียร์เจอหลั่งเลือดใช้คำนี้เลยนะคะตอนนี้ทั้งสหรัฐและอิสราเอลเจอสถานการณ์คล้ายกันคือศึกใน ใกล้ระเบิด ศึกนอกก็ยังคุโชน มีรายงานสะพัดสื่อฮิบรูของอิสราเอลนะคะ บอกว่ารัฐสภาอิสราเอลมีโอกาสเตรียมยุบสภา และจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นั่นหมายถึงเคลียร์เนทันยาฮูและทีมสุดโต่งออกจากการเมือง มีโอกาสสูงที่นายกมือเปื้อนเลือดอย่างเนทันยาฮูจะแพ้การเลือกตั้งนะคะ และจะสูญเสียอำนาจในการครองบัลลังก์อิสราเอล เกิดกระแสการเตรียมการเพื่อจะโจมตีและทำสงครามกับอิหร่านขึ้นมาเลย คำสั่งของเนทันยาฮู ชัดจงใจให้รู้ว่าให้กองทัพหรือทหารเตรียมการ สาเหตุของเรื่องก็คือเนทันยาฮูคิดว่าการโจมตีอิหร่าน การก่อสงครามใหญ่คือทางออกที่ตัวเองจะสามารถรักษาอำนาจการบริหารอิสราเอลให้คงอยู่ได้ต่อไป เพราะมีโอกาสจะยุบสภาแล้ว ที่จริงวันนี้เป็นวันลงมตินะคะ แต่เยเมนโจมตีก็เลยต้องหลบไปอยู่ใต้ดินอีก ก็เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ เพจทางการของสาธารณรัฐอิสลามนะคะ ชัดเจนเลยโพสต์ข้อความทั้งภาษาอังกฤษ อาหรับเปอร์เซีย ระบุว่าเราพร้อมแล้ว หรือ we are ready ขณะเดียวกันสื่อใหญ่มการอย่าง Washington Post ก็รายงานว่าอิสราเอลและสหรัฐกำลังเตรียมที่จะโจมตีอิหร่าน เมื่อวานก่อนก็ยกหูคุยกันเป็นชั่วโมงนะคะ ทรัมป์บอกสื่อมันว่าเขาเตือน อิสราเอลอย่าขู่อิหร่านอย่าเพิ่งโจมตีอิหร่าน ไม่เคยตรงตามที่พูดหรอก พูดอย่างทำอย่างเสมอ นี่ก็เช่นกัน Washington Post บอกเลยกำลังเตรียมการจะโจมตีอิหร่าน มาดูการเคลื่อนไหวของสามมหาอำนาจนิวเคลียร์นะคะ นี่แหละที่ทำให้สงครามนิวเคลียร์นั้นสุ่มเสี่ยง ยากจะหลีกเลี่ยง การเคลื่อนไหวของสหรัฐ ทรัมป์เรียกประชุมด้านความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงที่ทำเนียบขาวค่ะ จากนั้นมีคำสั่งปิดสถานทูตบางแห่งและอพยพคนอเมริกัน สมาชิกครอบครัวและเจ้าหน้าที่การทูตออกจาก ห้า ประเทศอาหรับ มีที่ไหนบ้าง กาตาร์ บาเรน คูเวต อิรัก ไม่เบานะคะ เลบานอน ผู้บัญชาการกองบัญชาการกลางสหรัฐนะคะ เซนคอม ผบ.เซนคอม รับผิดชอบย่านตะวันออกกลางนั่นแหละ เขาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลจะเพิ่มภัยคุกคามต่อทหารสหรัฐในภูมิภาคนี้แน่นอน เราจึงเตรียมพร้อมที่จะใช้กำลังทหารตามคำสั่งของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อป้องกันไม่ให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์และโจมตีฐานทัพสหรัฐ ต้องไม่ลืมนะคะตั้งแต่สมัยไบเดนแล้ว ฐานสหรัฐประจำการอยู่ที่นี่รวมแล้ว สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น นาย ยังไม่ได้มีการขยับขยายออกมานะคะ การเคลื่อนไหวของอิสราเอลล่ะ อิสราเอลมีการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศขนาดใหญ่นะคะ เดิมนั้นก็ว่ามีประจำการที่เมืองหลักๆ เช่นเทลอาวีฟ เยรูซาเล็ม เมืองท่า สนามบิน ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวในหลายเมืองซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่มันก็เป็นผลมาจากการที่อิหร่านประกาศว่า มีข้อมูลลึก ข้อมูลลับ เป็นผลมาจากการที่อิหร่านประกาศว่ามีข้อมูลฐานทัพนิวเคลียร์ลับของอิสราเอลเรียบร้อยแล้ว ช่อง สิบสี่ ของอิสราเอลยังมาเปิดเผยอีกนะคะว่าอิสราเอลใกล้โจมตีอิหร่านแล้ว และมีการส่งซิกให้เรือบรรทุกน้ำมันของสหรัฐทุกลำที่เคลื่อนไหวผ่านอ่าวเปอร์เซียให้มีการเฝ้าระวังขั้นสูงสุด และอิหร่านล่ะการเคลื่อนไหวเป็นยังไง ล่าสุดเร็วๆนี้ท่าเรือแห่งหนึ่งถูกระเบิดอีกแล้ว แต่ก็ควบคุมไฟแล้วกัน แล้วก็ผลความเสียหายได้ภายในหนึ่งชั่วโมง เป็นเขาลางว่าจะมีเรื่องใหญ่นะคะ ข่าวก่อนหนักกว่านี้อีก ก็ระเบิดท่าเรือก่อนที่จะมีเรื่องใหญ่ตามมา ครั้งนี้ระเบิดท่าเรืออีกแล้ว เตหะรานเรียกประชุมฉุกเฉินสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของอิหร่านนะคะ แม่ทัพ ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านประกาศผ่านสื่อชัดในกรณีที่เกิดความขัดแย้งใดๆกับอเมริกาและอิสราเอล สหรัฐจะต้องออกจากภูมิภาคนี้ ฐานทัพทั้งหมดของอเมริกาในตะวันออกกลางอยู่ในระยะการโจมตีด้วยขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านแล้ว ความลับของฐานทัพนิวเคลียร์อิสราเอลก็อยู่ในมือของเราแล้วด้วย แม่ทัพอิหร่านขู่นะคะทำแน่พลตรีอาซิส นาซิสเดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิหร่านไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ ครั้งนี้พูดแรงไม่เกรงใจแล้ว เขาบอกว่าการทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของอิหร่าน ติดหัวรบน้ำหนักสองตันสำเร็จแล้ว ยืนยันเช่นเดียวกับคำประกาศในเพจทางการของอิหร่านว่าเราพร้อมขั้นสุด อีกท่านหนึ่ง มาซูส เปเซสเคียน ประธานาธิบดีอิหร่านค่ะ ออกมากล่าวว่าศัตรูของเรากำลังพยายามปลุกปั่นความขัดแย้งภายในเพื่อโจมตีเรา และด้วยความสามัคคีของเรามันจึงล้มเหลว เราจะไม่ยอมจำนนต่อคำสั่งของสหรัฐและตะวันตก พวกเขากำลังขอให้เราสละความสามารถของเราเพื่อให้รัฐเถื่อนอิสราเอลทิ้งระเบิดลงบนหัวของเราอย่างสะดวกสบาย ไม่เคยพูดแรงอย่างนี้นะคะ ท่ามกลางศึกนอกศึกใน กำลังโหมกระหน่ำนะคะทั้งที่สหรัฐและอิสราเอล สงครามใหญ่จึงอาจเป็นทางเลือกที่คู่หูทรัมป์และเนทันยาฮู ตัดสินใจหยิบขึ้นมาก่อศึกเพื่อช่วงชิงเป็นฝ่ายกระทำกลบปัญหาภายในประเทศไปในตัว ขณะเดียวกันในสมรภูมิตะวันออกกลาง อิหร่านก็พร้อมแล้ว พร้อมลุยศึกทั้งกับสหรัฐและอิสราเอล ทั้งยังระบุเป้าหมายอย่างชัดเจนอีกว่า อเมริกาต้องออกไปจากภูมิภาคแห่งนี้ สงครามวันสิ้นโลกระเบิดแล้วค่ะ อิสราเอลบุ้มเตหะราน ลอบสังหารแม่ทัพ ไอ อาร์ จี ซี วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War และแล้วในที่สุด วันนี้ศุกร์ สิบสาม นะคะ โลกระส่ำระสายอย่างหนัก เมื่อกองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศต่ออิหร่านแล้วงัดมิสไซล์ถล่มเป้าหมายหลายสิบแห่งทั่วอิหร่านเลย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์และฐานทัพทางทหารอื่นๆ อิสราเอลเรียกปฏิบัติการนี้ว่า Lion Power หรือสิงโตผงาด กองทัพอิสราเอลอ้างว่าที่โจมตีเพราะว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะ เพียงพอที่จะสร้างระเบิดปรมาณูได้หลายลูกภายในไม่กี่วันจึงต้องรีบดำเนินการต่อต้านภัยคุกคามที่ใกล้จะเกิดขึ้นนี้ ประมาณว่าอิหร่านเป็นผู้ร้ายจะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ แต่ตัวเองล่ะ สหรัฐล่ะ ผู้สนับสนุนในยุโรปล่ะ ไม่พูด เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล ย้ำนะคะ บอกว่าเป้าหมายเบื้องหลังปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือ จะต้องโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านให้หมดโจมตีโรงงานขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่านให้หมด และก็ทำลายศักยภาพทางทหารของอิหร่าน นี่ชัดเจนนะคะ ศัตรูคู่ปรปักษ์ทำลายล้างอิหร่าน ประกาศโจ่งแจ้งไปเลย ในคำปราศัยผ่านวิดีโอนี้ เนทันยาฮูบอกว่าปฏิบัติการนี้จะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่จำเป็น และจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น นั่นแปลว่ายื้อค่ะจะทำสงครามยืดเยื้อกับอิหร่าน ยิสราเอลคาชรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลก็ออกมาประกาศนะคะว่าเราได้มาถึงจุดที่ไม่มีทางกลับหลังแล้ว ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศค่ะ มีรายงานว่าเครื่องบินรบอิสราเอล ยังไม่ได้บุกเข้าสู่น่านฟ้าเตหะรานนะคะในเมื่อคืนนี้กลางดึกที่เริ่มโจมตีขีปนาวุธถูกยิงมาจากชายแดนอิหร่านอิรักซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่ม ไอ เอส นะคะที่อยู่ชายแดนสื่อของรัฐอิหร่านระบุว่าอิหร่านได้สั่งระงับเที่ยวบินทั้งหมดที่ท่าอากาศยานหลักอิหมัมโคไมนีแล้วตามรายงานของสื่อของรัฐเกิดระเบิดเสียงดังลั่นไปทั่วหลายจุดในเตหะรานและที่สำคัญที่เมืองนาตันฮิสฟาฮานตอนกลางของอิหร่านซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานนิวเคลียร์สำคัญอีกด้วยมีผู้เสียชีวิตหลายรายหลังจากที่อิสราเอลโจมตีอาคารที่พักอาศัยในเมืองหลวงของอิหร่านทางการอิหร่านนะคะออกมายืนยันแล้วว่า อิสราเอลได้สังหารผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนั่นคือกองทัพ ไอ อาร์ จี ซี นั่นเองใครบ้างงานนี้สูญเสียหลายคนมากนะคะผู้นำทั้งนั้นพลเอกฮอสเซนซาลามี พร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอีกหลายคนพลเอกฮอสเซนซาลามีเป็นผบ.สูงสุดนะคะของกองทัพ ไอ อาร์ จี ซี บาเกรีซึ่งเป็นเสนาธิการของกองทัพ ไอ อาร์ จี ซี ก็เสียชีวิตด้วยนอกจากนี้พลตรีโกลัมอาลีราชิตผบ.กองกำลังกองบัญชาการกลางก็เสียชีวิตยังมีอีกหลายคนนะคะทั้งทีมน่าจะอยู่ในห้องประชุมกำลังประชุมกันในเรื่องเกี่ยวกับแผนการหรืออะไรไม่งั้นทำไมจะมาชุมนุมกันอยู่ในที่เดียวกันที่สำคัญใน การโจมตีครั้งล่าสุดนี้ได้สังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่านเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสองคนแต่บางรายงานบอกว่าเสียชีวิตถึงสี่หรือหกคนแล้วด้านอิหร่านล่าสุดนะคะพลจัตวาอาโบฟาสเชคาจีโฆษกกองทัพอิหร่านออกมาแถลงเมื่อเช้าวันศุกร์นี้บอกว่าอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านจากความช่วยเหลือของอเมริกา และโจมตีพลเรือนไม่ใช่แค่เป้าหมายทางทหารและศูนย์พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านแต่อย่างใดอิสราเอลจะต้องจ่ายราคาแพงและควรคาดหวังการดำเนินการขั้นเข้มแข็งและสูงสุดของกองทัพอิหร่านเราเตรียมการทางทหารกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานานแล้วและพร้อมจะตอบสนองต่อศัตรูอย่างรุนแรงแน่นอนนี่คือคำพูดเมื่อตอนเช้านะคะแต่ผลเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามมาดู เหตุการณ์นะคะ มีรายงานการโจมตีอิสราเอลนั้นเริ่มตั้งแต่ตอนตีสามของเมื่อคืนนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของวันศุกร์โจมตีหลักคือเมืองหลวงเตหะราน และก็ตามด้วยระเบิดอีกหลายครั้งในจังหวัดอื่นๆหลายแห่งทั่วประเทศเลย วิดีโอเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นการทำลายล้างอย่างกว้างขวางในพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชนอิหร่านนะคะ ที่เตหะรานก็เป็นอาคารพักอาศัย ภูมิภาคอื่นๆก็เช่นกันไม่ใช่โจมตีแต่ฐานทัพทหารหรือศูนย์นิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้น นั่นเป็นความเคยชินของอิสราเอลที่ทำมาโดยตลอด สามารถรุกรานและโจมตีแบบหว่านแหไม่เลือกหน้า อิสราเอลก็ออกมายืนยันความรับผิดชอบด้วยนะคะ ว่าเขาทำในเมืองนาตันส์ คอมาบาด คอนดับ และอื่นๆอีกนับสิบแห่ง จับตานะคะ การตอบโต้ของอิหร่านคราวนี้ คงไม่ใช่แค่ส่งโดรนร้อยลำไป แล้วก็ถูกสอยอย่างที่สื่ออิสราเอลรายงานไปเมื่อตอนช่วงบ่าย แค่โดรนร้อยลำไม่ครณาอะไรหรอก แล้วก็ตามคำพูดของแม่ทัพที่ได้เคยพูดเอาไว้ หากมีการโจมตีไซต์นิวเคลียร์อิหร่าน จะตอบโต้อย่างถึงที่สุด จับตาดูกันนะคะ มีข่าวเช่นกัน ว่าฝูงบินมิกยี่สิบเก้าของอิหร่านเหินฟ้าขึ้นแล้ว จะไปโจมตีที่ไหน ต้องเกาะติดตามค่ะ เปิดฉากอิหร่านสูญเสียมาก โดยเฉพาะบุคคลซึ่งเป็นแกนนำของกองทัพไม่น้อยเลยหนี้เก่าของอิสราเอลเนี่ยยังไม่ได้ชำระนะคะ หนี้ใหม่จะมาทบต้น หรืออิหร่านจะล้างบางไม่นานก็จะได้รู้ค่ะ